รักษาไว้ให้ยืนยาว จุดไฟ ร่วมใจร่วมกัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการถอดสลักข่าวและดิฉันสุภดาวิจักรชีวงศ์ค่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวค่ะซึ่งเป็นหนึ่งนโยบายที่ทางรัฐบาลดำเนินการต่อเป้าหมายหลักจริงๆของโครงการรับจำนำข้าวก็คือต้องการให้ผลประโยชน์ตกอยู่กับชาวนาอย่างแท้จริงโดยที่ทางรัฐบาลก็รับจำนำข้าวทุกเมล็ดเลยก็ว่าได้แต่ว่าที่ผ่านมาค่ะกับโครงการรับจำนำข้าวก็มีกระแสต่อต้านวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแล้วก็หนาหูจากหลายฝ่ายด้วยกันไม่ว่าจะเป็นฝ่ายนักวิชาการพ่อค้าคนกลางผู้ส่งออก รวมทั้งมีคนวิพากษ์วิจารณ์นะคะว่าโครงการรับจำนำข้าวเป็นช่องทางให้เกิดการทุจริตมโหฬารและทำให้ข้าวของไทยนั้นมีราคาสูงกว่าข้าวต่างชาติซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อการส่งออกของไทยรวมทั้งจริงๆแล้วชาวนาเองไม่ได้เป็นคนที่ได้รับผลประโยชน์ที่แท้จริงเรื่องนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกันค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม
ในแต่ละปี การจดทะเบียนรถใหม่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้ป้ายทะเบียนในหมวดปัจจุบันมีแนวโน้มจะหมดหมวดลงในไม่ช้า กรมการขนส่งทางบกจึงเตรียมออกหมวดอักษรระบบใหม่ ที่มีตัวเลขหนึ่งหลักนำหน้าอักษรคู่ภาษาไทย และตามด้วยตัวเลข นับตั้งแต่หมวดหนึ่งกไก่กไก่เป็นต้นไป โดยจะมีขนาดตัวอักษรและตัวเลขเล็กลงกว่าเดิมเล็กน้อย เพื่อรองรับการขยายตัวของทะเบียนรถยนต์ในอนาคตได้อีกนานแสนนาน กรมการขนส่งทางบก
ถ้าไม่มีพลังงาน พวกเราจะอยู่ยังไง
ใช่ ใช้พลังงานเยอะที่สุดอ่ะ ก็ขี่ม้าเอาครับ
ผมจะไปอยู่ดวงจันทร์
โอ้ยเครียด ประหยัดประหยัดกันหน่อยจะได้มีไว้ใช้นานๆ แค่นี้แหละ จบ
ปัญหาพลังงานต้องไม่เป็นภาระของคนรุ่นต่อไป ร่วมสร้างจิตสำนึกใหม่ ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า ตั้งแต่วันนี้
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการถอดสลักข่าวคุณผู้ชมยังอยู่กับดิฉันสุภดาวิจักรชีวงศ์ค่ะในช่วงนี้ค่ะเราจะมาเจาะลึกถึงเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวที่หลายคนให้ความสนใจอยู่ว่าจริงๆแล้วต้นทางของโครงการรับจำนำข้าวคืออะไรคือใคร แล้วปลายทางจนกว่าที่ทางรัฐบาลจะขายออกไปนั้นจะต้องผ่านอะไรบ้าง รวมถึงช่องทางการทุจริตกับโครงการรับจำนำข้าว สามารถทำได้กี่ช่องทาง แล้วมีช่องทางไหนบ้าง และวันนี้ค่ะดิฉันได้เชิญสสกรุงเทพมหานครของพรรคเพื่อไทย คุณไพโรจน์อิสระเสรีพงษ์มาร่วมพูดคุยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะก่อนอื่นต้องขออนุญาตถามคุณไพโรจน์ก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วกับโครงการรับจำนำข้าว
ครับ
ต้นทางของโครงการนี้ตลอดจนกระบวนการเสร็จสิ้นทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ต้นทางปลายทาง
ครับ
มีอะไรบ้างคะ
ก็จริงๆโครงการรับจำนำนะไม่ใช่เพิ่งจะเริ่มสมัยนี้นะฮะ
ค่ะ
มันมีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับขณะนั้นก็รู้สึกจะเป็นรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์นายกชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ทำต่อเนื่องมานะครับทำต่อเนื่องมาเอ่อแล้วก็มาเปลี่ยนนะมาเปลี่ยนในสมัยคุณอภิสิทธิ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เปลี่ยนไปเป็นโครงการประกันรายได้โดยเห็นว่านะกระบวนการของจำนำเนี่ยนะฮะมันจะมีปัญหามากมายอะไรอย่างนี้นะครับแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าไม่ว่าจำนำหรือประกันรายได้นะครับก็เป็นสิ่งที่ให้เกษตรกรเนี่ยจะได้ประโยชน์แต่ทีนี้ว่าไอ้การที่จะเข้าสู่โครงการเนี่ยนะอย่างจำนำเนี่ยมันมีหลักฐานที่สำคัญก็คือต้องมีข้าว
ค่ะ
แต่ส่วนประกันรายได้เนี่ยเข้าไปทำประชาคมไปขึ้นทะเบียนนะถึงเวลาแล้วเนี่ยนะรัฐบาลก็จะดูนะครับราคาอ้างอิงนะครับ
ค่ะ
เท่าไหร่และประกาศราคากลางในราคาประกันรายได้เท่าไหร่
ค่ะ
ถ้ามีส่วนต่างเขาก็จะโอนเข้าบัญชี
ค่ะ
ชาวไร่ชาวนาด้วยสาเหตุนี้เองแหละครับที่พรรคเพื่อไทยตอนที่เราหาเสียงเลือกตั้งเมื่อสามกรกฎาคมปีห้าสี่นะครับเราก็วิเคราะห์นะฮะกระทั่งตัวที่ผู้บริหารของพรรคนะที่ก่อนจะเคาะแต่ละ policy แต่ละนโยบายเนี่ยเราต้องคิดถึงนะครับในเรื่องของผลได้ผลเสียว่าการที่จะให้พี่น้องเกษตรกรนะได้เงินอย่างแท้จริงไม่ใช่ชาวนาปลอมนะชาวนาจริงๆก็แน่นอนที่สุดนะครับก็จะต้องเป็นชาวนาที่มีข้าวมีผลผลิตถึงจะเอาของข้าวเขาเนี่ยมาจำนำนะถึงจะถูกต้องนะครับแต่ถ้าไม่มีเป็นเพียงตัวเลขเนี่ยวันนี้ก็เห็นแล้วนะครับว่าที่ใช้ไปปีเศษๆของรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์คุณอภิสิทธิ์เนี่ยใช้ไปแสนกว่าล้านนะก็ส่งผลให้อะไรครับเป็นอากาศหมดไม่มีอะไรเลยนะฮะแต่วันนี้เราใช้ไปเมื่อปีกายนี้นะครับมีทั้งข้าวปังข้าวปีเนี่ยใช้ไปประมาณ
ค่ะ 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 ค่ะ
สองแสนหกหมื่น ล้านนะครับ สองแสนหกหมื่น ล้าน
ค่ะ
เรามีข้าวอยู่สิบสองล้านตันนะครับซึ่งยังไม่ได้ขายขายไปเล็กน้อยนะฮะแล้วก็มีข้าวเปลือกนะฮะที่ยังจำนำยุ้งฉางด้วยที่ยังไม่ได้มาคำนวณเป็นข้าวสารนะครับเป็นข้าวสารอยู่ประมาณสิบสองล้านตันดังนั้นเนี่ยจะชี้ให้ท่านผู้ชมทางบ้านต้องเข้าใจนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยบริหารงานเนี่ยต้องการอยากจะให้
ค่ะ
มีประสิทธิภาพนะครับเราจะไปใช้อย่างประกันรายได้อย่างเมื่อก่อนเนี่ยเราสังเกตเลยนะครับว่าโครงการประกันรายได้ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยราคาดิ่งเหวตลอดครับ
ค่ะ
สาเหตุเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าผู้พ่อค้าส่งออกเขาชอบ คือเขานี่ชอบมากเลยครับไปดั้มขายดั้มขายแล้วก็ชิงว่าเป็นแชมป์ส่งออกแชมป์ส่งออกแต่ในขณะเดียวกันครับความยากจนตกอยู่กับพี่น้องชาวไร่ชาวนา ความยากจนตกอยู่กับประเทศไทยของเราเพราะอะไรครับเพราะว่าต้นทุนในการผลิตข้าวแต่ละเกวียนแต่ละเกวียนเนี่ย มีทั้งอะไรครับมีทั้งปุ๋ยมีทั้งพลังงานน้ำมันมีทั้งยาฆ่าแมลง
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราต้องนำเข้า และนำเข้าไม่พอเรา control ราคาไม่ได้ เราจะกำหนดราคาน้ำมันเท่านี้เท่าไอ้ยาฆ่าแมลงนี้ทำไม่ได้เพราะเราต้องซื้อเข้ามานะครับในขณะเดียวกันนะครับ
ก็ไม่ได้ค่ะ ค่ะ
พ่อค้าส่งออกของเราเนี่ยไปดั้มมือใครยาวสาวได้สาวเอาขายขายเท่าไรขายไปเลย ก็มันมีกลุ่มทุนอยู่เขาเรียกว่าไอ้ห้าเสือส่งออกเนี่ย เป็นกลุ่มอิทธิพลนะครับที่ว่าชาวไร่ชาวนาทำให้ถึงจนนะครับเพราะว่าชาวนาไม่มีเครื่องมือต่อรองนะครับทุนทุกอย่างอยู่กับนายทุนทั้งนั้นนะครับชาวนาไม่มีอะไรนะครับถึงเวลาก็มาขายโรงสีโรงสีก็ไปขายห้างข้าวสารห้างข้าวสารก็กดราคาเพราะอะไรครับกดเท่าไหร่ก็ได้นะครับเสร็จแล้วรัฐบาล
ค่ะ ค่ะ
ที่แล้วเนี่ยคุณอภิสิทธิ์เขาก็จะจ่ายโอนส่วนต่างให้โอนส่วนต่างให้เป็นอย่างนี้นะครับดังนั้นเนี่ยเสถียรภาพราคาเนี่ยมันก็ลงอย่างเดียวขณะเดียวกันนะครับราคาลงทุกวันทุกวันแต่ ทาง พ่อค้าส่งออกเนี่ยเขาไม่ได้ห่วงนะว่าจะขายถูกเท่าไหร่เนี่ยเขาไม่ต้องห่วงว่าเขาจะซื้อได้ของหรือไม่นะครับเพราะอะไรครับเพราะไอ้การโอนส่วนต่างให้กับชาวไร่ชาวนาแล้วก็ชาวนาจริงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับบางที มาแจ้งไว้นะขึ้นทะเบียนว่ามีนายี่สิบไร่นะครับเป็นบ้านเป็นบ่อปลา ปลูกอ้อยบ้างอะไรบ้างแต่ทั้งหมดเลยไปขึ้นทะเบียนเป็นโครงการประกันรายได้นะครับอีกทั้งชาวนาแถวสีลมแถวเยาวราชนะครับที่เป็นเศรษฐีที่ดินซื้อที่ดินเพื่อเก็งกำไรเยอะแยะทั่วประเทศเนี่ยนะครับเอานอมินีไปขึ้นทะเบียนนะครับเป็นเกษตรกรแล้วรอรับส่วนต่างส่วนต่างผมจำได้ว่านะครับคราวที่แล้วนะฮะรู้สึกว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่ผมเจ็บปวดมากเกวียนหนึ่งเนี่ยนะครับโอนประมาณ
ค่ะ
สามพันห้าร้อย บาทแล้วคนหนึ่ง limit ตอนนั้นอ่ะสี่สิบเกวียนหรือสี่สิบตันท่านไปผู้ชมลองคิดสิครับว่านาปังนาปีสองครั้งครั้งหนึ่งได้เงินแสนกว่าบาทแสนกว่าบาทเนี่ยแต่เงินถ้าไปอยู่กับชาวไร่ชาวไร่ชาวนาผมไม่ว่าแต่วันนี้ไปอยู่กับ พวกนอมินีเศรษฐีที่ดินนะครับโอนส่วนต่างโอนส่วนต่าง ราคาต่างประเทศก็ดิ่งเหวเอาลงเอาลงเอาเพราะเหตุว่าเราไปดั้มไปขายเขาถูกๆนะครับเวียดนามเนี่ยเขาส่งออก ในขณะนั้นนะครับสี่ร้อยรู้สึกจะสี่ร้อย สี่สิบ เหรียญหรือยังไงเนี่ยประมาณนี้นะครับแต่ขณะเดียวกัน <coughs> ข้าวในสต็อกของรัฐนะครับไอ้ ห้าจุดหก ล้านตันเนี่ยถูกขายไปให้กับผู้ประมูลรายใหญ่ๆเพียงไม่กี่รายผมอภิปรายไม่ไว้วางใจไปนะเรื่องนี้
ค่ะ
ไปขายเท่าไหร่ครับรู้ไหมครับโลละสิบสองบาทหรือตันหนึ่งประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ในขณะที่เวียดนามขายไปสี่ร้อยสี่สิบกว่าเหรียญประมาณกระสอบหนึ่งนะฮะหนึ่งตันประมาณสักหมื่น หมื่นสามพันกว่าเราๆเนี่ยนะครับแต่ไทยเนี่ยไปขายเนี่ยขายให้กับพ่อค้าเหล่านี้นะฮะตันละ หมื่นสองพัน หรือโลละสิบสองบาทนี่คือความเจ็บปวดนะครับเราเห็นแล้วว่าถ้าดำเนินการกันต่อไปนะครับคนที่จะเจ็บปวดที่สุดคือชาวไร่ชาวนานะครับจะเห็นไหมฮะว่าครั้งที่ผ่านมาประกันรายได้เนี่ยชาวนานี่ปิดถนนนะครับตั้งแต่นู่นเลยนะครับพิษณุโลกนะครับนครสวรรค์มาเรื่อยประท้วงเรียกร้องนะฮะเพราะว่าถึงได้เงินส่วนต่างก็ไม่พอนะครับเพราะทำนาจริงเขาไม่ชอบนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเรามาโครงการรับจำนำเนี่ยขณะที่มีกลุ่มของอาจารย์นิด้าบางท่าน
ค่ะ
ที่ได้ไปเข้าชื่อยื่นศาลรัฐธรรมนูญวันนี้ชาวนาตัวจริงออกมาแสดงสิทธิ์ไปประท้วงเรียกร้องว่าเขาเนี่ยพอจะลืมตาอ้าปากได้เขาพอจะมีเงินไปใช้หนี้ใช้สินนะครับที่สั่งสมกันมาแต่อดีตกลับมาโดนแบบนี้เพราะการหวั่นไหวนี่แหละครับที่ไปยื่นองค์กรอิสระศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับซึ่งหลายๆครั้งหลายๆหนนะครับเรื่องที่ไม่น่าเป็นไปได้มันก็เป็นไปแล้วนะครับหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องประเด็นมาตราหกสิบแปดวรรคสองวันนี้ก็หวั่นไหวนะครับก็เป็นเรื่องที่ตั้งแต่ไปยื่นมาเนี่ยนะครับราคาตลาดวันนี้นะครับลงดิ่งเหวเหมือนกันลงตลอดเพราะสาเหตุคือว่าไอ้เสถียรภาพด้านราคาเนี่ยมันขึ้นขึ้นอยู่กับความมั่นคงของโครงการถ้าเกิดโครงการนี้มีอันถูกวินิจฉัยสมมตินะครับตอนนี้เขายังไม่ได้รับเต็มที่นะว่าให้ไปเตรียมเอกสารมายื่นใหม่ถ้าเกิดยื่นให้ครบเนี่ยถ้าเกิดเขารับขึ้นมาเนี่ยแล้วระหว่างพิจารณามีสูญญากาศสักสองเดือนสามเดือนขึ้นมาเนี่ยนะครับอะไรจะเกิดขึ้นในช่วงสูญญากาศผมนึกบอกวันนี้มันเกิดโกลาหลนะครับชาวไร่ชาวนาตัวจริงเขาออกมาเรียกร้องเขากลัวว่าเขาจะกลับสู่ความยากจนเหมือนในอดีต
ค่ะ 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 ค่ะ
ตอนนี้ไปดูได้นะครับว่ายอดปิกอัพป้ายแดงสำหรับชาวนาเนี่ยสั่งซื้อกันเยอะแยะมากจนผู้ผลิตปิกอัพต้องรอคิวกันสองเดือนสามเดือน
ค่ะ อ้าวค่ะ
ไม่มีของเพราะอะไรเขามีเงินนะครับเขาทำนาสมมุตินะครับทำนาสักสี่สิบไร่อย่างเงี้ยนะครับเขาได้ไร่ละเกวียนเนี่ยสี่สิบเกวียนท่านไปคิดสิครับว่าเป็นเงินเท่าไหร่เขาก็มีเงินเป็นกอบเป็นกำเขาก็สามารถที่จะไปซื้อรถปิกอัพมาดัชนีชี้วัดนะครับว่าชาวนาเนี่ยดีหรือไม่ดีดูได้จากรถกระบะรถปิกอัพเนี่ยแหละครับเพราะว่าเป็นที่ต้องการเพราะเขาต้องใช้รถเนี่ยไปบรรทุกพวกอะไรพันธุ์ข้าวบรรทุกปุ๋ยทุกน้ำมันเพื่อไปในเรื่องของการเกษตรนะครับอันนี้เป็นเรื่องเครื่องชี้วัดนะครับว่าดีไม่ดีแล้วดูแล้วกันนะครับที่ชาวนาตัวจริงเขาออกมาเรียกร้องเนี่ยนะว่าความเป็นจริงมันเป็นอย่างไรนะครับแทนที่จะไปอาจารย์นิด้าน่าจะไปสำรวจถามชาวนาเขาก่อนก่อนที่จะมาดำเนินการอย่างไรนะครับแต่วันนี้ก็ยังไม่สายเกินไปนะครับก็ขอให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับผู้ที่มีหน้าที่เป็นเสาหลักของบ้านเมืองก็ดูด้วยนะครับว่า ถ้าเกิดทำอะไรลงไปนะครับ มันจะเกิดวิกฤตมากมายโกลาหลนะครับแล้วก็พ่อค้าส่งออกก็รอสวาปามไอ้ข้าวสิบสองล้านตันในราคาถูกๆถ้าเกิดล่มสลายไปต้องมาประมูลถูกๆขายขายให้กับ
ค่ะ
พวกผู้ส่งออกก็เมามันอีกแล้วครับก็ทีนี้นะครับไอ้ที่เราตั้งไว้แพงแล้วก็ไปโดนกดโดยไอ้กลไกต่างๆที่มาวินิจฉัยว่ามันขัดรัฐธรรมนูญขึ้นมาเนี่ยเกิดปัญหานะครับความเสียหายประเทศชาติแทนที่จะได้เงินกลับคืนมาสู่ระบบต้องไปสูญเสียไปตรงนั้นนี่คือความวิตกกังวลนะครับชาวนาตัวจริงในวันนี้เขาเคลื่อนไหวหมดทุกที่นะครับแล้วก็มีข่าวว่านะฮะกระแสบางกลุ่มบางพวกนะครับที่ไปหาว่ามีการจัดม็อบชาวไร่ชาวนาก็นี่แหละครับไม่ช้าคนไหนที่พูดไว้ก็ดูแล้วครับเขาจะไปไปเยี่ยมถึงบ้านท่านเลยนะครับที่ท่านไปกล่าวหาเขาว่าเป็นชาวนาปลอมเนี่ยเขาเเขาจะรวมตัวกันมาอีกแล้วนะครับ
ค่ะ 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 คุณผู้ชมคะพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม
ถ้าไม่มีพลังงาน พวกเราจะอยู่ยังไง
ใช่ ใช้พลังงานเยอะที่สุดอ่ะ ก็ขี่ม้าเอาครับ
ผมจะไปอยู่ดวงจันทร์
โอ้ยเครียด ประหยัดประหยัดกันหน่อยจะได้มีไว้ใช้นานๆ
แค่นี้แหละ จบ
ปัญหาพลังงานต้องไม่เป็นภาระของคนรุ่นต่อไป ร่วมสร้างจิตสำนึกใหม่ ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า ตั้งแต่วันนี้
ทุกลมหายใจ จะร้อยใจ ด้วยศรัทธาที่มี โอบกอดต้นไม้ใหญ่ปลูกจิตสำนึกดีดี มุ่งหน้าสู่ที่หวัง และดมพลังสร้างโลกสีเขียว NBT ระดมพลังสร้างโลกสีเขียว
คุณผู้ชมยังอยู่กับช่วงสุดท้ายของรายการถอดสลักข่าวกับดิฉันสุภดาวิจักรชัยวงศ์นะคะแล้วก็ท่านสสไพโรจน์ค่ะท่านคะในขณะเดียวกันเหรียญก็มีสองด้าน
ครับ
กับโครงการรับจำนำข้าวนอกจากที่จะมีด้านดีมีคนได้ผลประโยชน์ไปแล้ว
ครับ
แต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็เป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันว่าจริงๆแล้วเนี่ยโครงการนี้ก็เปิดโอกาสให้กับหลายฝ่ายเหมือนกันเกิดการทุจริตตรงนี้ท่านมองว่ายังไงบ้างคะ
อืม เอ่อเรื่องการทุจริตเนี่ยมันมีเอ่อทุกโครงการแหละครับไม่ว่าจะคุณจะประกันรายได้มันก็มีการเอ่อลักษณะสวมสิทธิ์นะฮะ ไอ้อย่างจำนำเนี่ยทุจริตดีอย่างเดียวเราจับได้นะเพราะว่าสินค้าเนี่ยนะฮะเมื่อเอ่อลงสีเนี่ยนะชาวนาเอาข้าวมาให้ลงสีลงสีก็ออกใบประทวน
ค่ะ
ชาวนาก็นำใบประทวนเนี่ยไป ไปขึ้นที่ธนาคารเพื่อการเกษตรนะครับถึงช่วงนี้ก็ขอแจ้งข่าวเลยนะครับว่าวันนี้ใครที่มีใบประทวนไปรับได้แล้วนะครับเพราะว่าคณะรัฐมนตรีได้มีมติไปแล้วเมื่อสองสัปดาห์ก่อนดังนั้นเนี่ยธนาคารเพื่อการเกษตรเนี่ยไม่มีสิทธิ์จะปฏิเสธชาวนานะครับจะต้องจ่ายลูกเดียวเพราะกระทรวงการคลังค้ำประกันแล้วนะครับก็ขอเข้าสู่ว่าตรงนี้ว่าเวลาเขาออกไปประทวนแล้วชาวนาก็ไปรับเงินที่ธนาคารเพื่อการเกษตรนะครับดังนั้นเนี่ยนะฮะก็โรงสีก็มีหน้าที่นำข้าวเปลือกเนี่ยมาแปรสภาพเสร็จแล้วก็ส่งข้าวสารนี่ไปที่คลังของรัฐ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ระหว่างนั้นก็จะมี surveyor นะครับที่จะมาตรวจคุณภาพว่าข้าวตรงตามที่รับไว้หรือไม่นะครับสมมุติว่าไปจำนำหอมปทุมนะครับเกิดไปเอาข้าวไม่ใช่หอมปทุมมา
ค่ะ
surveyor ก็จะปฏิเสธจะไม่จะไม่นับไม่รับสินค้านะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยไอ้เรื่องการทุจริตในโครงการรับจำนำเนี่ยเราสามารถจะตรวจจับได้เป็นวิทยาศาสตร์เลยนะครับวันนี้ก็มีพลตำรวจเอกวรพงษ์ชิวปรีชาที่ได้รับ
ค่ะ
อาสาในเรื่องนี้ที่ไปตรวจจับวันนี้ก็เห็นได้ข่าวว่าแถวชายแดนใช่ไหมฮะ
ค่ะที่ว่ามีการแอบไปซื้อ
ที่ว่ามีข่าวเขมร ข้าวเขมรเข้ามาอะไรต่ออะไรเงี้ยนะตรวจได้ครับคือข้าวเนี่ยของไทยนะครับเรามีคุณลักษณะพิเศษคือเม็ดเราจะเรียวยาวนะ
ข้าว ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยสินค้าถ้าเกิดไม่ใช่เป็นของไทยเนี่ยเราก็เอาผิดได้หรือนะครับหรือไปเอาข้าวไม่ใช่ข้าวปีห้าสี่ทับห้าห้านะฮะหรือไปเอาข้าวตั้งแต่ถอยหลังไป สามสี่ ปีที่แล้วนะครับก็มีนะมีข่าวซุบซิบนินทากันว่ามีการสวมสิทธิ์นะครับแล้วก็มีการส่งข้าวแทนโรงสีหมายถึงว่าผู้ประมูล
ค่ะ
ห้าจุดหก ล้านตันเนี่ยไม่ได้ข้าวไม่ได้ทำพาสปอร์ตไปนอกแต่มันเวียนอยู่ในคลังเนี่ยไม่ได้ไปไหนหรอกเสร็จแล้วก็มาหักบัญชีกันนะครับก็นั่นแหละครับถึงบอกผ่านรายการนะครับว่าท่านเตรียมไว้นะครับเพราะว่าท่านพลตำรวจเอกวรพงษ์ชิวปรีชาจะไปตรวจนะครับตรวจ
ค่ะ
ดี เอ็น เอ ด้วยนะฮะถ้าเกิดเป็นข้าวที่เกินกว่าหนึ่งปีนะครับก็รับไป
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น surveyor หรือผออตกอคสนะครับถ้าไปตรวจเจอท่านก็โดนความผิดอาญาร้ายแรงนะครับก็คิดว่าโครงการรับจำนำนี่มันดีตรงนี้ครับว่าถ้ามีทุจริตเราจับได้
ค่ะ
แต่วันนี้เนี่ยไม่ไม่มีเรื่องการทุจริตในเรื่องนโยบายของรัฐบาลที่รัฐบาลไปเกี่ยวข้องอาจจะมีนะครับในเรื่องของกระบวนการที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐในระดับล่างๆแต่ระดับระดับนโยบายเนี่ยรัฐมนตรีเขาไม่ได้มีส่วนในเรื่องจะไปทุจริตเรามีแต่ความจริงใจนะครับเพื่อจะยกระดับพี่น้องชาวไร่ชาวนาให้อยู่ดีกินดีเราถึงได้เอาโครงการรับจำนำมานะครับวันนี้ถ้ายืนหยัดอยู่นะครับสักปีสองปีต่อไปนี่นะครับผมว่าชาวนาก็จะได้ลืมตาอ้าปากได้เมื่อก่อนนี้ก็จนมาตลอดเที่ยวนี้นะครับพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเราก็ได้ให้โอกาสเขาแล้วเขาก็สามารถที่จะเอาเงินที่ในโครงการรับจำนำเนี่ยมาตั้งตัวมาทำการผลิตข้าวนะครับเพื่อที่จะได้เป็นอาชีพชั่วลูกชั่วหลานไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะท่านไพโรจน์คะ ณ ปัจจุบันนี้สต็อกข้าวของรัฐบาลที่มีอยู่เนี่ยมี
สิบสองล้านตันครับ
สิบสอง ล้านตันได้มีการระบายออกไปแล้วยัง
แต่ก็มีมีมีระบายฮะมีระบายแต่ในโดยโดยที่การ management ในส่วนตรงนี้นะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าเรา ยังมีจะต้องปรับปรุงอีกนะฮะอย่างเช่นการระบายในตลาดเกษตรล่วงหน้านะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็ไม่กระทบต่อตลาด ทำไมผมพูดอย่างนี้ครับเพราะตลาดเกษตรล่วงหน้าเนี่ยมันมีคลังอยู่ทั่วประเทศเนี่ยเราเปิดประมูลครับใครเสนอมาเลยนะครับว่าถ้ารัฐบาลเห็นว่าราคาพอสมควรก็ระบายไปเราไม่ต้องไปเก็บไว้จำนวนเยอะขนาดนี้ต้องระบายทุกเดือนครับเหมือนกับเราจะต้องไปหลงจู้นะครับหลงจู้คือจะต้องบริหารแมเนจเมนต์แต่ละเดือนเพื่อไม่ให้ข้าวเนี่ยมันมันมันมีมากจนเกินไปอีกทั้งการปรับปรุงพันธุ์ข้าวนะครับผมยังคิดนะฮะในความเห็นส่วนตัวนะครับว่า
ยังไงคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในปีหน้านะครับปีนี้คงไม่ทันแล้วตอนนี้เริ่มแล้วครับปี ห้าห้าทับห้าหก เข้าปีเนี่ย ในนานาปังเนี่ยผมว่าทันเราเปลี่ยนเลยครับไม่ต้อง หมื่นห้าพัน แล้วให้ หมื่นหกพัน เลยแต่ขอเป็นหอมปทุม
เพราะว่า
เป็นข้าวหอมปทุมเพราะว่าหอมปทุมนี่ที่ไหนก็ขายได้นะครับ
ค่ะ
วันนี้สิบสองล้านตันนี่เราไม่ได้ข้าวหอมมันเป็นข้าวธรรมดาดังนั้นเนี่ยเราจะไปขาย
ค่ะ
ราคาแพงๆเนี่ยมันเรียกราคาเขาไม่ได้ในขณะเดียวกันก็มีเวียดนามกับอินเดียเนี่ยนะฮะอินเดียเนี่ยเขาไม่เคยออกข้าวมาเลยต้อง ห้าหก ปีมาออกหนักเลยนะครับสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยออกมาทุ่มตลาดอย่างหนักเลยกระทั่งขายเกินเขานะครับขายเกินโควต้าไปต้องสองล้านตัน
ค่ะ
เขาขายมารู้สึกจะสี่ล้านห้าแสนตันและขายล่วงหน้าอีกสองล้านเป็นหกล้านห้าแสนตันแต่ไอ้สองล้านตันหลังเนี่ยได้ข่าวว่าเขาชักดาบไม่ได้ไม่ได้ส่งมอบดังนั้นนี่ก็ยกเลิกโดยปริยายนะครับก็เป็นเป็นผลพวงนะครับมาจากที่
ค่ะ
เราไม่สามารถจะไปคาดคิดนะครับว่าประเทศต่างๆเนี่ยปีนี้ผลผลิตเขาเป็นอย่างไรแต่อย่างไรก็ตามนะครับในภายใต้บริหารงานของรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยสิบสองล้านตันเนี่ยเรามีหนทางนะครับที่จะระบายไม่ว่าจะไปเป็นการแลกเปลี่ยน barter trade กับรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพเชียงใหม่นะครับที่เราจะต้องสร้างแน่ๆโดยเราอาจจะใช้นะครับข้าวสารเนี่ยใช้หนี้นะครับแทนเงินนะครับเพราะว่าจีนนี่เขาพลเมืองเขาเป็นพันกว่าล้านคนนะครับ
ค่ะ
แล้วจีนนี่ต้องดูแลประเทศพวกเล็กๆนะครับที่อยู่ใน คอมมิวนิสต์ด้วยกันสังคมนิยมอย่างเช่นเกาหลีเหนือหรืออัฟกานิสถานนะครับที่เขา มีความแห้งแล้งนะครับแล้วก็ประชาชนยากจนจีนเขาดูแลตลอดดังนั้นเนี่ยไอ้ข้าวไอ้สิบสองล้านตันเป็นเรื่องขี้ผงครับถ้าเราจะไปขายจีนแล้วมาแลกกับรถไฟความเร็วสูงเนี่ยเราสามารถที่จะไม่ต้องไปใช้เงินตราโดยใช้ข้าวนะครับการที่เรามีข้าวเยอะๆเนี่ยมันทำได้เยอะแยะภาวะที่อากาศแปรปรวนนะครับเดี๋ยวแล้งเดี๋ยวน้ำท่วมนะครับเราจะได้มีสต็อกตรงนี้นะครับทำให้คนไทยนั้นจะไม่ต้องอดอยากนะครับไม่ต้องกลัวจะไม่มีข้าวรับประทานเราจะมีข้าวรองรับนะครับประเทศไทยนอกจากเรามีทุนสำรองระหว่างประเทศมีเงินคงคลังเรายังมีข้าวในสต็อกนะครับที่เต็มยุ้งนะครับดังคำกล่าวที่ว่าไอ้เงินทองของมายาใช่ไหมข้าวปลานี่เรื่องสำคัญนะครับถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราคงจะต้องมาดูนะครับว่าสินค้าของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่าไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไร้ค่านะครับ
ค่ะ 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 และนี่ก็คือเรื่องราวของโครงการรับจำนำข้าวนะคะ และแต่ก่อนจากการค่ะวันนี้ค่ะก็มีข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ ถึงเรื่องของสื่อการเรียนรู้สู่แท็บเล็ตค่ะ จากการที่ทางรัฐบาลนะคะ ได้มีนโยบายในการจัดสรรเครื่องคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือยกระดับคุณภาพ และกระจายโอกาสทางการศึกษาให้กับนักเรียนทั่วประเทศ ทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งผู้รับผิดชอบด้านการพัฒนาสื่อเพื่อการเรียนรู้สำหรับนักเรียน จึงได้มีการจัดประกวดสร้างสื่อการเรียนรู้สู่แท็บเล็ตขึ้น เพื่อเป็นการส่งเสริมให้มีสื่อที่มีคุณภาพ เพื่อบรรจุในเครื่องคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตในรูปแบบของแอปพลิเคชัน บนระบบปฏิบัติการ Android ให้คลังสื่อมีชื่อว่า EduStore เป็นรูปแบบที่น่าสนใจ ดึงดูดให้คนเข้ามาใช้บริการโดยแบ่งการประกวดออกเป็น สอง ประเภท คือ แอปพลิเคชัน บนระบบปฏิบัติการ Android และการประกวดออกแบบหน้าโฮมเพจของ EduStore ชิงเงินรางวัลสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาท พร้อมโล่เกียรติยศ ทั้งนี้เงื่อนไขในการประกวดลิขสิทธิ์ผลงานก็ยังคงเป็นเจ้าของผลงานที่ผลิต สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจค่ะ สามารถขอรับใบสมัครได้ที่สำนักงานเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานของกระทรวงศึกษาธิการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง สอง แปด แปด ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ หมดเขตรับสมัครก็สิ้นปีนี้ สามสิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ และตอนนี้ค่ะทางรายการต้องขอขอบคุณ สสไพโรจน์อิสระเสรีพงศ์ สสกรุงเทพมหานครของพรรคเพื่อไทยที่ให้เกียรติมาร่วมรายการในวันนี้นะคะ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ตอนนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ